สนับสนุนโดยบริษัทบิ๊กบอลฟู้ดจำกัดผู้ผลิตลูกชิ้นหมูโฮเด้งและลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ฉั่วคิมเฮงคลองตันห่านพะโล้สี่ชั่วคน ท็อปปิคาน่าซีฟู้ดที่สุดของอาหารทะเลต้องที่ท็อปปิคาน่าซีฟู้ดพัทยาสาย 2
ร้านหนึ่งปูม้า ที่อยู่รามคำแหง 24 เนี่ย เป็นร้านที่มีประวัติน่าสนใจมาก คือแต่เดิมเนี่ยไม่ได้ขายอาหาร ทะเลซีฟู้ดในกรุงเทพเพราะว่าเป็นคนจันทบุรีเป็นคนแหลมสิงห์มีอาชีพซื้ออาหารทะเลจำพวกกุ้งหอยปูปลามาส่งตามภัตตาคารในกรุงเทพแต่ตอนหลังนี่บรรดาร้านภัตตาคารในกรุงเทพตัดราคาให้ราคาถูกหนึ่งปูม้านี่ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ขายอาหารซีฟู้ดให้กับพวกภัตตาคารทั้งหลายในกรุงเทพแล้วที่เรียกว่าหนึ่งปูม้าก็เพราะว่าเขามีความรู้เรื่องปูม้ามากๆและปูม้านี่อร่อยมากมีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีเนี่ยหนึ่งปูม้าเอาปูม้าเนี่ยมาส่งตามภัตตาคารปรากฏว่าถูกกดราคาก็น้อยอกน้อยใจเสียใจก็เอาปูม้าเนี่ยมาเทกับริมฟุตบาทถนนข้างมหาวิทยาลัยรามคำแหงตอนนั้นเป็นเรื่องฮือฮามากหนึ่งปูม้าเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่กล้ายอมเสียของโดยไม่ยอมขายในราคาที่ถูกกดแล้วการที่เขาทำเช่นนั้นเองก็กลายเป็นความคิดที่จะขายอาหารทะเลโดยไม่ผ่านคนกลาง ทุกวันนี้หนึ่งปูม้าก็ขนอาหารทะเลพวกกุ้งหอยปูปลาสดๆเอามาตั้งขายตรงริมฟุตบาทที่เขาขายอยู่ทุกวันนี้ โดยขายในราคาซึ่งจะถูกกว่าตามภัตตาคารทั่วๆไปหลายเท่าตัว นอกจากนั้นการปรุงอาหารของหนึ่งปูม้าเนี่ยก็ยังใช้สูตรแบบคนจันทบุรี คนตราดซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำอาหารทะเล รสชาติถูกปากคนไทย
สวัสดีค่ะ ค่ะขอแนะนำตัวนะคะดิฉันเจนุชนะคะชื่อร้านหนึ่งปูม้าทะเลเผาค่ะจริงๆแล้วก็คือเริ่มจากธุรกิจประมงนะคะอยู่ต่างจังหวัดค่ะอยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะเริ่มจากเรามาส่งของที่เป็นของเป็นค่ะส่งในกรุงเทพบางทีเนี่ยเราไปส่งเขาเนี่ยบางทีเราก็โดนกดราคาบ้างอะไรบ้างเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทำเองขายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มจากเล็กๆก่อนเราก็มานึ่งปูม้าขายก็คือขายแบบกลับบ้านห่อกลับบ้านขายไปขายมาลูกค้าก็เริ่มสนใจแล้วก็อยากจะมีโต๊ะนั่งทานนั่งอะไรอย่างเงี้ยขยายมาเรื่อยๆจนมาทุกวันนี้ก็ อยู่ตรงนี้ก็คือ7 ปีแล้วค่ะ อาหารทะเลของเราเนี่ยนะคะก็คือไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเพราะว่าเราจะเอามาจากที่บ้านเลยจากจันทบุรีเราจะวิ่งเข้ามาแบบทุกวันแล้วก็คือเราก็จะได้ของที่สดๆเป็นๆราคาก็ไม่แพงนะคะแล้วก็มีอาหารให้เลือกมากมาย อาหารที่แนะนำอย่างแรกก็คือของเราจะขึ้นชื่อในเรื่องปูม้าเป็นๆแล้วก็สดๆเลยค่ะลูกค้าที่มาเนี่ยก็สามารถมาเลือก หยิบเองตามใจชอบจะเลือกตัวไหนแบบไหนตัวผู้ตัวเมียอะไรแบบไหนได้หมดถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบแกะลำบากหรืออะไรเราก็จะมีเป็นกันเชียงปูนะคะก็คือจะทานง่ายไม่ต้องมานั่งแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ปูม้านะคะของเราจะมีปูทะเลมีปูไข่จะมีเมนูอย่างอื่นด้วยที่จะขึ้นชื่อก็จะเป็นแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองแล้วก็จะมีปลากระพงทอดราดน้ำปลา ที่จะขึ้นชื่อแล้วก็ จะเป็นหอยเชลล์ อบเนย สำหรับหอยเชลล์ของเราเนี่ยจะเป็นแบบเป็นว่ายน้ำเลยค่ะก็คือจะมาสดๆเลยซึ่งในกรุงเทพเนี่ยจะหาทานได้ยาก แล้วก็จะมีเมี่ยงปลากระพงซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมคืออาหารเพื่อสุขภาพเป็นผักเป็นเครื่องเคียงแล้วก็มีอีกหลายอย่างมากมายที่ไม่ได้เอามาแนะนำในวันนี้ก็จะมีกุ้งม้าลายกุ้งลายเสือมีกั้งกระดานมีไข่ปลาเรียวเซียว มีเอ็นหอยมีหอยหวานหอยชักตีนก็คือมีหลากหลายค่ะอยากให้ทุกท่านเนี่ยค่ะได้เข้ามาดูที่ร้านเราอะค่ะ ถ้าทุกท่านอยากที่จะมาทานอาหารที่ร้านหนึ่งปูม้าทะเลเผานะคะร้านเนี่ยตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง 24 แยก 20 นะคะคือสังเกตง่ายๆซอยเดียวกับมหาลัยอัสสัมชัญหรือ ABAC อะค่ะจะอยู่ตรงข้ามกับประตูหลังของสนามกีฬาราชมังคลานะคะเส้นทางที่มาเนี่ยจะมาได้หลายทางนะคะคือจะเข้าทางพระราม 9 41 ก็ได้หรือจะมาทางกรุงเทพกรีฑาหรือจะมาทางรามคำแหง 24 ก็คือจะเข้าได้สะดวกอะค่ะแล้วก็ที่จอดรถของเราก็มีที่จอดรถรองรับได้เยอะนะคะถ้าท่านต้องการที่จะมาร้านหนึ่งปูม้าทะเลเผานะคะถ้ามาไม่ถูกให้โทรถามที่เบอร์นะคะ 089-140-4800 และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 086-556-1616 สำหรับผู้ที่ชอบทานอาหารทะเลนะคะก็คือมาทานตรงนี้ได้เลยนะคะหนึ่งปูม้าทะเลเผาอยู่หลังรามคำแหงนะคะอยู่ซอยรามคำแหง 24 แยก 20 ไม่ต้องไปไกลถึงทะเลนะคะท่านก็จะได้รับประทานอาหารทะเลที่สดๆรับประกันได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฉะนั้นท่านที่ชอบทานซีฟู้ดอยากทานน้ำจิ้มที่รส ถูกลิ้นทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งแซ่บรวมทั้งอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาที่สดโดยเฉพาะปูทะเลเนี่ย ปูม้าหรือกั้งทะเล เขามีให้เลือกร้านนี้ขอแนะนำว่า นักเลงกินซีฟู้ดควรจะไปทานและไม่ต้องกลัวสนนราคาเลยครับ